เรื่อง เจ้าขี้เรื้อน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสุนัขตัวหนึ่ง สุนัขตัวนี้เป็นโรคเรื้อน ทำให้สุนัขและสัตว์ต่างๆ พากันรังเกียจ และพากันเรียกเขาว่า เจ้าขี้เรื้อน ซึ่งเจ้าขี้เรื้อนก็ไม่ได้ปฏิเสธตัวเอง แต่กลับน้อยใจที่สัตว์ต่างๆไม่ยอมพูดคุยด้วย ทำไมทุกคนจึงใจร้ายกับฉันนะ เจ้าขี้เรื้อนพูดกับตัวเองด้วยความเศร้า ก็ในเมื่อทุกคนไม่ยอมรับฉัน ฉันก็ไม่ขออยู่ที่นี่ดีกว่า เจ้าขี้เรื้อนว่าแล้วก็ออกเดินทางไปเพียงลำพังตัวเดียว พอเจ้าขี้เรื้อนมาถึงสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ก็รู้สึกอ่อนเพลียเพราะแสงแดดที่ร้อนจัด มันเหนื่อยล้าจนล้มตัวลงนอน ท่ามกลางแสงแดด มันคิดในใจว่า มันต้องตายแน่แล้ว จึงพูดประชดกับตัวเองว่า ในที่สุด เราก็จะได้เป็นอิสระเสียที สิ้นเสียง มันก็สลบไปสักพักก็มีเสียงเสียงหนึ่ง เข้ามาในหูของเจ้าขี้เรื้อน เจ้าหมาน้อย มาพักที่นี่สิ เจ้าขี้เรื้อนตื่นขึ้น มองหาเจ้าของเสียงนั้นอย่างสนใจ เพราะเป็นครั้งแรก ที่มีเสียงมาเรียกมัน เจ้าขี้เรื้อนมองอยู่โดยรอบ เห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง ไม่สูงใหญ่มากนัก แต่มีกิ่งก้านและใบไม้ปกคลุมหนาทึบอยู่อย่างโดดเดี่ยว ไหวกิ่งไปมาเหมือนจะพูดคุยด้วย ท่านพูดกับเราหรือเจ้าขี้เรื้อนถาม ใช่แล้ว เรากำลังพูดกับเจ้าอยู่เจ้าหมาน้อย ต้นไม้ตอบ ท่านไม่รังเกียจเราหรือ เจ้าขี้เรื้อนไม่เคยมีเพื่อนจึงอยากถามเพื่อความแน่ใจ เราไม่รังเกียจเจ้าหรอกต้นไม้ตอบ พร้อมกับเรียกให้เจ้าขี้เรื้อนเข้ามาพักในร่มไม้ เจ้าขี้เรื้อนทำตามที่ต้นไม้บอก เจ้าขี้เรื้อนรู้สึกสบาย จึงคลายความเหนื่อย มันนอนกลิ้งไปมาใต้ร่มไม้อย่างมีความสุข เย็นสบายดีไหมเจ้าหมาน้อย ต้นไม้ถามพร้อมกับโบกกิ่งไม้ เย็นสบายดี เจ้าขี้เรื้อนตอบ ดูท่าทางท่านมีความสุขนะ เจ้าขี้เรื้อนพูด ใช่ เรามีความสุข เพราะเราได้ทำประโยชน์ให้แก่เจ้าน่ะสิ ต้นไม้ตอบ ท่านทำให้เรามีความสุข โดยที่ท่านไม่ได้อะไรตอบแทนเลย แล้วท่านจะมีความสุขได้อย่างไร เจ้าขี้เรื้อนถามด้วยความสงสัย เจ้าขี้เรื้อนพูดคุยกับต้นไม้อย่างถูกคอ เพราะไม่เคยมีเพื่อนมาก่อน จนถึงตอนเย็น เจ้าขี้เรื้อนก็เริ่มหิว ตอนนี้เราต้องไปหาอาหารเย็นก่อน พรุ่งนี้เราจะมาหาใหม่นะ เจ้าขี้เรื้อนบอกพร้อมกับขอบคุณต้นไม้ที่ให้ที่พักแก่มัน ต้นไม้ดีใจที่เจ้าขี้เรื้อนจะมาเยี่ยมอีก จึงไหวกิ่งไม้เหมือนการโบกมือลา หลังจากนั้น ทุกๆวัน เจ้าขี้เรื้อนก็จะมาพูดคุยกับต้นไม้ จนทั้งสองกลายเป็นเพื่อนรักกัน และเจ้าขี้เรื้อนก็ได้มาพักผ่อนที่นี่เป็นประจำ แต่อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าขี้เรื้อนก็ออกไปหาต้นไม้เหมือนทุกๆวัน เจ้าขี้เรื้อนเห็นต้นไม้มีสีไม่สดใส เหมือนวิตกกังวลอะไรอยู่ เป็นอะไรไปหรือต้นไม้ เจ้าขี้เรื้อนถามด้วยความเป็นห่วง เราคงให้เจ้าพักอยู่ในร่มไม้ของเราอีกไม่ได้แล้วล่ะ ต้นไม้ตอบ ทำไมล่ะต้นไม้ เจ้าขี้เรื้อนถาม อ๋อ ก็พรุ่งนี้จะมีคนมาตัดเราไป เพราะเจ้าของที่เขาต้องการพื้นที่ที่นี่ และคงเอาเราไปทำเครื่องเล่นแทน ต้นไม้ตอบ เจ้าขี้เรื้อนได้ฟังดังนั้นก็ตกใจ จึงพยายามหาวิธีที่จะช่วยเหลือ ต้นไม้เห็นเจ้าขี้เรื้อนวิตกกังวลในเรื่องของตัวเองจึงบอกว่า เจ้าหมาน้อย เจ้าน่ะไม่ต้องเป็นห่วงเราหรอก เราน่ะเป็นต้นไม้ ย่อมมีคนตัดเราไปใช้ประโยชน์ ซึ่งเราก็ไม่ได้รังเกียจเลยที่จะได้ทำประโยชน์ให้ เจ้าขี้เรื้อนได้ฟังดังนั้น ก็อดเศร้าไม่ได้ที่ต้องสูญเสียเพื่อนที่ตัวเองเฝ้าหามาตลอด จึงนั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้จนมืดค่ำ เจ้าหมาน้อยเอ้ย ขอให้เจ้าไปหาต้นไม้ต้นใหม่เถอะ เราคิดว่าต้องมีต้นไม้ที่ต้องการเพื่อนแบบเจ้าอยู่อีกหลายต้น ต้นไม้ตอบเพื่อให้เจ้าขี้เรื้อนตัดใจ เจ้าขี้เรื้อนจึงค่อยๆเดินจากไป ด้วยใบหน้าที่เศร้าหมอง พอรุ่งเช้ามีเจ้าของที่และกลุ่มคนงานถือเลื่อยไฟฟ้ามา เพื่อจะตัดต้นไม้ ต้นไม้ต้นนี้แหละ ที่ขวางการใช้พื้นที่ของเรา ตัดมันออกซะ เจ้าของที่กล่าว พร้อมสั่งกลุ่มคนงานเอาเลื่อยมาเตรียม ตัดต้นไม้ต้นนี้ให้ได้ ต้นไม้รู้ตัวดีอยู่แล้วว่าตัวเองต้องตาย ก็ได้แต่เศร้าเสียใจรอความตายอยู่เบื้องหน้า เอาละเอาละลงมือกันได้แล้ว เจ้าของที่เร่งกลุ่มคนงาน ให้ทำทันที ขณะที่กลุ่มคนงานจะลงมือตัด จู่ๆทันใดนั้น ก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น อู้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 เจ้าขี้เรื้อนนั่นเอง มันชูหางตั้งชันเหมือนโกรธอย่างมาก พร้อมจ้องมองกลุ่มคนงานด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรด้วย อะไรนะหมาตัวนี้ กลุ่มคนงานกล่าวด้วยความงง เจ้าขี้เรื้อนชูหางตั้งชันแล้วพุ่งเข้าไปหมายจะกัดกลุ่มคนงาน เฮ้ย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 มันพุ่งมาแล้ว กลุ่มคนงานตะโกนร้องด้วยความตกใจหนีกันไปคนละทาง ฮู้ฮู้ฮู้อ้าวเจ้าขี้เรื้อนเฝ้าอยู่ใต้ต้นไม้และขู่ใส่กลุ่มคนงาน เหมือนจะบอกให้กลุ่มคนงานได้รู้ว่า ห้ามทำอะไรต้นไม้ต้นนี้เด็ดขาด จะเอาเหรอจะเอาเหรอไอ้หมาขี้เรื้อน หนึ่งในกลุ่มคนงานรู้สึกโกรธจึงหันไปคว้าไม้เดินตรงไปหาเจ้าขี้เรื้อนทันที เจ้าขี้เรื้อนไม่รู้จะทำอย่างไร ก็เลยกระโดดเข้าใส่เพื่อจะให้กลุ่มคนงานตกใจ แต่คนงานที่มีไม้อยู่ในมือหาได้กลัวเจ้าขี้เรื้อนไหม คนงานคนนั้นกลับฟาดไม้เข้าใส่ขาหน้าของเจ้าขี้เรื้อน เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของเจ้าขี้เรื้อนดังไปทั่ว แต่เจ้าขี้เรื้อนก็ไม่หนี และเห่าใส่กลุ่มคนงานอย่างไม่ลดละ จะสู้ข้าเหรอคนงานโมโห และกระหน่ำตีเจ้าขี้เรื้อนอย่างไม่ยั้ง เจ้าขี้เรื้อนร้องจนเสียงหาย แต่มันก็ยังเห่าถึงแม้ว่าเสียงของมันจะแหบแห้งไปแล้วก็ตาม ไม่ไหวแล้วลูกพี่พอเถอะ หนึ่งในกลุ่มคนงานพูด ดูท่าทางมันไม่อยากให้เราตัดต้นไม้ต้นนี้เลยนะ เจ้าของที่กล่าวด้วยความทึ่งในความทรหดของเจ้าขี้เรื้อน เอาละเอาละ ไอ้ขี้เรื้อนแกชนะแล้วเจ้าของที่พูดกับเจ้าขี้เรื้อน พวกเราจะไม่ตัดต้นไม้ต้นนี้ตามที่แกต้องการก็ได้พอใจหรือยัง เจ้าของที่สั่งยกเลิก เพื่อไม่ให้กลุ่มคนงานตัดต้นไม้ต้นนี้ตามที่เจ้าขี้เรื้อนต้องการ เจ้าขี้เรื้อนซึ่งถูกทุบตีจนบอบช้ำ เมื่อเห็นดังนั้นก็โล่งใจ เจ้าหมาน้อย เป็นอะไรหรือเปล่า ต้นไม้ถามเจ้าขี้เรื้อนด้วยความสงสาร ที่เห็นเจ้าขี้เรื้อนบอบช้ำไปทั้งร่าง เจ้าขี้เรื้อนไม่ตอบ และเดินไปใต้ต้นไม้อีกครั้งหนึ่ง ทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้เนี่ยเจ้าหมาน้อย ต้นไม้ถามด้วยความเป็นห่วง แต่เจ้าขี้เรื้อนก็ไม่ตอบ มันทรุดตัวลงนอนใต้ร่มไม้ แล้วจ้องมองต้นไม้ด้วยสายตาที่มีความสุข สักพักหนึ่ง เจ้าขี้เรื้อนก็มีแรงพูดออกมาด้วยเสียงที่แหบแห้งว่า สิ่งที่เราทำไป เราทำเพื่อท่าน แม้ตัวของเราจะเจ็บ แต่เราเห็นท่านปลอดภัย เราก็มีความสุข เราได้ทำประโยชน์ให้แก่ท่าน เราพอใจแล้ว เจ้าขี้เรื้อนพูดด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปด้วยมิตรไมตรีที่มีแก่ต้นไม้ เจ้าทำแบบนี้ เราไม่ดีใจเลยสักนิด เจ้าน่ะคือเพื่อนของเรา เจ้าอย่าทิ้งเราไปนะ ต้นไม้ตื้นตันใจในน้ำใจของเจ้าขี้เรื้อนที่มีให้ ต้นไม้ไม่คิดว่าเจ้าขี้เรื้อนจะเสียสละขนาดนี้ สักพัก เจ้าขี้เรื้อนก็มองต้นไม้ พร้อมกับหลั่งน้ำตาแห่งความปิติ แล้วทรุดตัวลงนอน มันเป็นการนอนครั้งสุดท้ายของเจ้าขี้เรื้อน และเจ้าขี้เรื้อนก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย เจ้าขี้เรื้อนได้จากไปเสียแล้ว เจ้าหมาน้อย เจ้าหมาน้อย ต้นไม้พยายามเรียกเจ้าขี้เรื้อน ต้นไม้น่ะไม่อยากเสียเจ้าขี้เรื้อนเพื่อนของมันไป แต่เจ้าขี้เรื้อนไม่ตอบรับเสียงของต้นไม้ มันได้จากไปอย่างสงบ และใบหน้าของเจ้าขี้เรื้อนก็เป็นใบหน้าที่มีความสุข ต้นไม้เห็นแล้วเสียใจดังสูญเสียของสำคัญ ต้นไม้จึงผลัดใบส่วนหนึ่ง เพื่อปกคลุมร่างไร้วิญญาณของเจ้าขี้เรื้อนด้วยความเศร้า ต้นไม้ผลัดใบเพื่อคลุมร่างของเจ้าขี้เรื้อน เพื่อให้เจ้าขี้เรื้อนจากไปอย่างอบอุ่น เจ้าของที่และกลุ่มคนงานเห็นดังนั้น จึงรู้สึกสงสารและเสียใจมันคงต้องการปกป้องต้นไม้เนี่ย แม้จะต้องสละชีวิต และแม้มันจะไม่ได้อะไรตอบแทน มันก็ยังคงทำน่ายกย่องจริงๆ เจ้าของที่พูดพร้อมแสดงสีหน้าอะไร งั้นเราก็ขุดหลุมฝังศพให้มันเถอะ กลุ่มคนงานต่างเห็นพ้องต้องกัน จึงทำการฝังร่างของเจ้าขี้เรื้อนไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้รู้สึกดีใจที่อย่างน้อย เจ้าขี้เรื้อนจะไม่จากมันไปไหนอีก เจ้าหมาน้อย แม้ตัวของเจ้าจะเป็นที่น่ารังเกียจ แต่จิตใจของเจ้างดงามดังอัญมณีที่แวววาว ส่องแสงใสบริสุทธิ์ เจ้า คือเพื่อนรักของเรา และจะยังอยู่ในใจเราตลอดไป ต้นไม้กล่าว หลังจากนั้น10 ปี ต้นไม้ที่เคยเป็นต้นเล็กๆได้สูงใหญ่จนเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าสัตว์ต่างๆนานา ในสวนสาธารณะ มันได้กลายเป็นต้นไม้ที่เจ้าของที่เก็บรักษาไว้เพื่อสัตว์ต่างๆ บัดนี้ ต้นไม้ไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว แต่มันมีเพื่อนมากมาย ต้นไม้จึงมีความสุข และมันจะยังคงช่วยทุกชีวิตตราบจนทุกวันนี้ และตลอดไป